ภาพโดยรวมวันนี้เอาไงดีอ่ะจะลุ้นต่อหรือไม่ลุ้นต่อยังไงพูดคุยกันนะคะกับคุณชาญชัยพันธนาพันธาธนากิจจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยค่ะ คุณป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณป๊อปตกลงเราตีความเป็นบวก หรือว่าไม่บวก หรือว่างงๆดีกับการที่เขาบอกว่ามีข่าวว่าจีนเปิดทางเจรจาค่ะคุณป๊อป
ครับ ก็ผมว่าในส่วนตัวผมตีความเป็นเป็นบวกแล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเขาไม่แง้มประตูเลย
ค่ะ
ปิดประตูใส่เรานะฮะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยมันเหมือนเป็นการอ่าแง้มประตูออกมานะครับ แล้วก็การแง้มประตูในรอบเนี้ยนะครับ แม้ว่าโอเคจะกลับมาเจรจาหรือไม่เจรจาเนี่ยนะครับ ผมว่าตรงส่วนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นก็คือตลาดหุ้นน่ะมันก็ตอบรับไปไปไปก่อนแล้วในช่วงก่อนหน้านะครับ ที่มันลงแรงมันสะท้อนว่าความตึงเครียดมันมันที่ตลาดรับอ่ะมันเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยเราอยู่ในในโหมดที่อาจจะต้องตีความเป็นบวกนะครับ แล้วก็ถ้ามองในภาพรวมตอนเนี้ยนะครับ เราอาจจะพูดสรุปในในในภาพคร่าวๆได้นะครับ ว่าผมว่า ในการสงครามการค้าที่ทางสหรัฐเขาขึ้นภาษีรอบเนี้ยนะครับ มันอาจจะเป็นการจบยกแรกชั่วคราวนะครับ แล้วเดี๋ยวถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นภาพของเฟสของการเจรจานะครับ
อืม
ว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะ
ค่ะ
ลดภาษีของสหรัฐเนี่ยนะครับได้ได้ลงมาเนี่ยนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเราฟังเนี่ยนะครับในแง่ของตัวรัฐมนตรีที่เอาที่คุณทรัมป์ก่อนนะครับ ที่คุณทรัมป์บอกว่าใช้ระยะเวลาก็คือขยายเวลาเบื้องต้นเนี่ยเก้าสิบวันนะครับแต่ว่าถ้าเราไปฟังในส่วนของตัวรัฐมนตรีคลังนะครับ
อืม
ที่ตรงคนนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ในในส่วนของตัวอ่า รัฐบาลของทรัมป์ในรอบนี้นะครับเขาก็บอกแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยนะครับคือเก้าสิบวันเนี่ยนะฮะถ้าจะเจรจาจริงๆ ถ้าจะมาเซ็นเอกสารทุกอย่างแบบอ่า completely เนี่ยนะครับคงไม่ทันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือว่าเราจะเห็นกรอบนะครับการเจรจานะครับในแง่ของตัวแนวทางระหว่างประเทศเนี่ยนะครับก็คือถ้ากรอบมันล้อไปตรงกันเนี่ยนะครับตรงส่วนเนี่ยภาษีมันก็มีโอกาสที่จะลดลงมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าในในในเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่ตอนนี้นะครับเราอยู่ในในโหมดของเจรจา
อืม
แล้วก็น่าจะผ่านกรณีที่เลวร้ายที่สุดในแง่ของตัวมาตรการทางภาษีอ่ะผมว่า
อืม
ตลาดเนี่ยยังอยู่ยังอยู่ในช่วงที่สามารถที่จะค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะแต่ว่า <coughs> เหมือนจะมีข่าวค่ะว่าทางสหรัฐเองเขาพยายามกดดันประเทศอื่นๆด้วยที่จะเป็นทางผ่านในการส่งออกสินค้าของจีนอันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตามองไหมคะ
ใช่ อันนี้ผมว่ามันมันคงจะเป็นรายละเอียดแหละนะครับ ว่าสุดท้ายในแง่ของตัวการเจรจาเนี่ยนะครับ ข้อหนึ่งก็คือเขาคงที่เขาคงพยายามที่จะต้องตัดขาจีนให้ได้มากที่สุดอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้มันมันอยู่ในในเฟสที่คงต้องตามต่อนะครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่าเราเชื่อว่าในมุมของตัว tariff ต่างๆเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะลดลงมานะครับ ซึ่งวันนี้ในในส่วนของตัว Maybank เราเองเนี่ยนะครับเราก็มีการออก paper นะครับในแง่ของตัวหุ้นหาหุ้นที่มีโอกาสที่จะ rebound ลงมานะครับเอ้ย rebound ขึ้นไปไม่ใช่ rebound ลงมานะ rebound ขึ้นไปนะครับ โดยโดยในในการที่จะ อ่าคิดว่าเออหุ้นมันจะ rebound ไม่ rebound เนี่ยผมว่ามันต้องอยู่สมมติฐานนะนะครับว่า
อืม
นักลงทุนเนี่ยมันมีสมมติฐานอย่างไรนะครับซึ่งในมุมของ paper รอบเนี่ยของเราเนี่ยนะครับเราอยู่บนสมมติฐานว่าสุดท้ายเนี่ยการเจรจาเนี่ยภาษีของไทยเนี่ยนะครับคาดว่าจะลดลงมาเนี่ยจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเราเราเราอยู่เราอยู่บนสมมติฐานนี้นะครับพออยู่บนสมมติฐานนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็เลยลองลองไปดูว่าอ่าพอเราเห็นภาพแบบนี้เนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาที่ตลาดหุ้นบ้านเราลงไปเนี่ยนะครับอ่าตอนเนี้ยนะครับมันมันก็ถือว่าลงจากระดับก่อนที่ทางคุณทรัมป์จะประกาศเนี่ยนะครับอ่าประมาณสัก
อืม ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเอาตัวเลขกลมๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองไปหาไปหาดูนะครับว่าเออหุ้นใน
อืม
SET ร้อยเนี่ยนะครับในในตอนเนี้ยนะครับมันมีอ่าตัวไหนบ้างนะครับที่มันยังแบบเป็นภาพที่ลงแรงนะครับลงแรงเกินปัจจัยพื้นฐานนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถที่เราลองเห็นภาพนะครับมันจะแบ่งได้เป็นสองส่วนนะส่วนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่ที่รายได้เนี่ยที่เกี่ยวกับ
อืม
domestic ก็คือรายได้ในประเทศ
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มที่รายได้เนี่ยที่เกี่ยวกับในแง่ของตัวต่างประเทศเยอะนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เราจะเห็นว่ากลุ่มแรกอะ domestic อะนะครับตอนนี้หลายๆตัวเนี่ยนะครับหุ้นใน SET ร้อยมันมันขึ้นมาเนี่ยนะครับใกล้ๆจากที่เดิมเนี่ยหลายหลายตัวเหมือนกันนะนะครับแล้วก็บางบางตัวเนี่ยกลับขึ้นไปเหนือเหนือวันที่สองแล้วนะครับซึ่งกลุ่มเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่กลับมาค่อนข้างเร็วเพราะว่าผมว่าตลาดก็ตีความค่อนข้างเร็วอะนะครับเดี๋ยวนี้ก็นักลงทุนก็ถือว่าเก่งมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็สองเนี่ยนะครับก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไอ้กลุ่ม
อืม อืม ค่ะ
domestic อ่ะมันเริ่มกลับมานะครับเราเราก็คงถ้าจะหาหุ้น rebound เราคงต้องไปหาหุ้นที่อ่ารายได้เนี่ยอิงจากต่างประเทศแต่เรามองว่าราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมัน
อืม
overreact เกินไป นะครับซึ่งเราก็จะเห็นเนี่ยนะครับก็จะมีหุ้นในกลุ่มนิคมเนี่ยนะครับที่ตอนนี้อย่างตัว ดับเบิลยู เอช เอ อย่างเงี้ยนะครับที่ราคาหุ้นเนี่ยนะครับเอาราคาปิดเมื่อวานนะนะครับมันยังปรับลงเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับวันที่สองเมษายนเนี่ยถึง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งซึ่งเรามองว่าตรงจุดเนี้ยมันมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
over react ในเชิงพื้นฐานเกินไปนะครับแล้วก็อีกกลุ่มอีกหุ้นหนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจก็คือกลุ่มพลังงานนะนะครับอย่างตัวปตท.สผ.เนี่ยก็ลงมาเนี่ยนะครับถึง
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะนะครับเมื่อเมื่อเทียบกับวันที่สองเมษายนแล้วก็ถ้าเราไปมองในมุมของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยคือราคาหุ้นของสผ.เนี่ยบริเวณปัจจุบันเนี่ยนะครับตรงบริเวณช่วงหนึ่ง
อือฮึ
หนึ่งร้อยบวกลบตรงแถวๆเนี้ยนะครับมัน imply ราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงประมาณสักห้าสิบห้าเหรียญนะนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมันมันก็อยู่บริเวณช่วง
อืม
หกสิบห้าถึงหกสิบแปด เหรียญบวกลบแถวๆนั้นดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าเป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่เราอาจจะอ่าเก็งกำไรกันละกันนะครับในแง่ของตัวการหาหุ้น rebound นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นภาพรวมๆคร่าวๆตอนนี้ครับ
ค่ะแล้ว พวกกลุ่มธนาคารนะคะมี เอ็กซ์ ดี มีอะไรอย่างเงี้ยเรามองไงคะ
ครับจริงๆกลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับคือเนื่องจากว่าช่วงช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่เข้าใกล้ เอ็กซ์ ดี นะแล้วก็
อืม
โดยสถิติที่เราลองทำมาดูเนี่ยนะครับก็คือหุ้นเนี่ยถ้าเราจะไปซื้อก่อนเขา เอ็กซ์ ดี เนี่ยถามว่ามันควรจะซื้อเนี่ยคือช้าสุดได้เมื่อไหร่ นะครับในมุมมองของเราเนี่ยก็คือว่าไม่ไม่ควรที่จะซื้อก่อน X เขาเรียกว่าซื้อสองสัปดาห์ก่อน เอ็กซ์ ดี อ่ะอันนั้นเป็นช่วงที่เรามองว่าน่าจะแบบช้าละช้าสุดละนะครับซึ่งปัจจุบันน่ะธนาคารก็เดี๋ยวก็จะไล่เรียงกัน
อ่า ค่ะ
เอ็กซ์ ดี นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าซึ่งไอ้ระหว่างการ เอ็กซ์ ดี เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวราคาหุ้นเนี่ยมันจะมีความกระเพื่อมเกิดขึ้นนะครับประกอบกับในในมุมของตัวปัจจัยแวดล้อมในตอนนี้นะครับที่เราเห็นก็คือภาพ
อืม
factor ต่างๆเนี่ยนะครับถ้าถ้ามองในมุมของตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยผมว่าเดี๋ยวปลายเดือนเนี่ยเราก็จะมีการประชุมกนง.นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวตลาดก็อาจจะมากังวลกันในส่วนของตัวเรื่องของเอ่อกนง.จะลดดอกเบี้ยหรือว่าจะส่งสัญญาณนโยบายการเงินที่มันผ่อนคลายกว่าที่ตลาดคาดหรือเปล่า
อือหือ
นะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้มันจะเป็น overhang กับกับราคาหุ้นได้นะครับดังนั้นผมว่าในส่วนของตัวกลุ่มแบงก์เนี่ยคือตอนนี้อาจจะเหมือนกับยังไม่ใช่จุดสะสมที่ดีแล้วกันนะครับเพราะว่ามันใกล้จะ เอ็กซ์ ดี แล้วนะครับถ้าจะเป็นไปได้ผมว่ารอให้มันผ่านพ้น เอ็กซ์ ดี ไปไปสักประมาณสักอ่าสองสัปดาห์ขึ้นไปนะครับแล้วค่อยเป็นเป็นโอกาสในการค่อยไปสะสมเพื่อที่จะไปคาดหวังกับ
อือหือ
เอ็กซ์ ดี สูงๆรอบใหม่อันนั้นน่าจะเป็นช้อยที่ดีกว่านะครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าเล่นธีมด้วย
ค่ะ
เอ็กซ์ ดี Bank มันน่าจะจบละ
อืม
อืมครับ
หลังจากที่เขาขึ้นเครื่องหมาย X Dividend ไปนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ แล้วก็ไปทำการบ้านเพิ่มเติมสำหรับหุ้นที่ overreact สองกลุ่มหลัก แล้วก็โดยเฉพาะยิ่ง สอง ตัวที่คุณป๊อบบอกมาคือ ดับเบิลยู เอช เอ กับปตทสผ.
อื